สวัสดีค่ะทุกคนนี่นะคะ เรามาดูแปลงผักนะคะเพื่อนเนาะ นี่ค่ะ กระเจี๊ยบนะคะ กระเจี๊ยบในฟินแลนด์ก็มีนะคะ ไก่เพิ่งรู้นะเนี่ย ถ้าไม่มาบ้านเพื่อนนี่ไม่ทราบเลยนะคะเนี่ย นี่ค่ะ ที่ฟินแลนด์ก็มีกระเจี๊ยบนะนู่นสวนเขายาวมากเลยนะคะ
Sillä on oma tili, kato.
Niinkö?
Tekee
ไปค่ะเดี๋ยวเราไปดู
sitä kalahommia, sienihommia ja
แปลงต่อไปนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้าง
Tule.
เอาเดินไปฝั่งนู้นเลยสิ เพื่อนกำลังเก็บให้นะคะ เพื่อนให้กระเจี๊ยบกลับบ้านด้วยเนาะ แกกำลังไปเก็บให้นะคะ นั่นค่ะ เฮ้ดีจังเลย <laughs> ไม่ไหวเต้ตั้มมาตั้มมาเนี่ย
Mitä tässä tehdään ruokaa niinkö?
โย่โว้ย
ต้ม
เกตอะ
Keittää.
โย่จะเชื่อน้ำพริก
Nampittia.
โย่
Joo.
ว้าว กี้โตส นี่ค่ะได้มาแล้วนะคะ กระเจี๊ยบของเรา <laughs> เอาห้อยแต่ เส นี่นะคะ กัสวิหัวเนี่ย
Mitä pitää
Häh?
Mitä pitää viedä?
Kurkkua valkeaa.
เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะ ไปต่อไปต่อ
Huomenna.
No mullahan silloin enka kerran mä huomasin, kun sieltä
เนี่ยค่ะ มาดูแปลงสลัดนะคะ
tuolle, että kun ei näe saatana mitään ei näe.
Juuri niin.
Mikä on? Sitten
นี่ก็จะ เป็น
en mä sitä sitten niin ajatellut sitten, että mä ajattelin, että se nyt on vaan jotenkin.
นี่ค่ะ น้ำ นะคะ
Ja sitten kato,
แกบอกแกก็จะเปิดทั้งวันนะคะ น้ำก็จะไปเลี้ยงผักเนาะ ข้างล่างไม่มีดินนะคะ อาศัยน้ำเลี้ยงอย่างเดียวเลยนะคะ ยาวมากเลย
mä ajattelin, että vähän
กับผักสลัดนะคะ
näkyy hyvin. Nyt on
เดี๋ยวเราไปดูต่อไปนะคะ ว่าจะมีอะไรอีก เดี๋ยวแกจะพาไปดูอีกเนาะ ว้าว
Juu.
นี่ค่ะทุกคนเรามาดูชมพูดไม่ถูกเลยนะคะ แตงกวานะคะนี่
Lykättä vauhdilla.
Lykkästä.
No.
No se mahtuu siellä.
สมาร์ตู
Napparia.
นี่ค่ะทุกคนแตงกวานะคะ นี่ที่เราซื้อในห้างกันเนาะ นี่ค่ะ นี่นะคะ โอ้โห
Tämä kuukki, niin se
ใหญ่จริงอะไรจริงนะคะ
kukkii,
นี่
tämä on 7 päivän päästä poimunut.
นี่ค่ะมัน
Juu.
อันแค่นี้เองเนาะ
Niin.
นี่
Tämä on 1, 2, 3, 4, 5.
ยาวมากเลยนะคะทุกคน
Joka päivä yksi.
ลองเดินไปดูกันเนาะ โอ้โห ถ้าไม่ใช่เพื่อนแกนี่แกคงไม่ได้มาเห็นนะคะว่า แตงกวา ที่ฟินแลนด์เขาปลูกกันยังไงเนาะ เขาดูแลกันยังไงนี่นะคะ ที่เราซื้อในห้างเนาะ โอ้ ใหญ่จริงอะไรจริง <laughs> โอ้โห นี่ค่ะ กุรกุ นี่นะคะ เถาเขาเนาะ ขอบคุณเพื่อนมากนะคะ ที่ให้เข้ามาชม ขอบคุณเพื่อนมากนะคะ ที่ให้เข้ามาชม เดี๋ยวไปดูกันต่อนะคะว่า บ้านผักเขาเรียกว่าอะไรนะ กัสวิหัวในต่อไปคืออะไรเนาะ โรงผักเขาต้องเรียกอะไรอ่ะโรงผักใช่ไหมอ่ะ ไปค่ะทุกคนไปดูต่อนะคะ มาค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่ นี่ค่ะ โตมาติมะเขือเทศนะคะ ดูค่ะ ว้าว นี่ค่ะมะเขือเทศที่เราซื้อ ในห้างในอะไรนะคะ นี่ค่ะ ที่มาของมะเขือเทศนะคะ สูงมากเลยอ่ะ น่าจะ2 เมตรได้นะคะเนี่ย ดูเถาเขาสิคะ แกบอกว่าเมื่อกี้เนาะไอ้ส่วนของแตงกวาเนาะแกบอกว่าแกเก็บแล้วก็จะม้วนเถาเก่าแล้วก็เถาใหม่เขาก็จะโตขึ้นไปเรื่อยนะคะ โอ้โห ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะทุกคนดูสิ มันเป็นอะไรที่ต้องโอ้โหว้าวว้าวว้าวนะคะ ต้องร้องว้าวเนาะ เต็มเลย เถาเขายาวมากเลยเนาะ แบตไก่ก็จะหมดนะคะเนี่ย ไม่รู้ว่าจะได้ถ่ายอะไรอีกไหมอาจจะ จบแค่นี้เนาะ ถ้าไม่ได้ถ่ายอีกไก่ก็ขอ ตรงนี้ก็คือ ก็ขอบคุณนะคะ ทุกคนนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของไก่ในวันนี้นะคะ พามาชมสวนผักเพื่อนเนาะ ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ไก่ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ลากันด้วยนี้ตรงนี้เลยนะคะมะเขือเทศสวยๆเนาะ โอ้พวงนี้สวยมากเลยแต่ยังไม่สุก
Joo.
อันนี้ต้นกล้านะคะ
Mitä?
ต้นกล้า สลัดนะคะ
Onko tässä tulossa uusi? Salat.
ต้นกล้าสลัดนะคะแกเพาะตรงนี้ก่อนเนาะแล้วแกก็
Ne on vielä nuoria.
ไปใส่ แกเพาะตรงนี้ก่อนนะคะแล้วก็ไปใส่ตรงนู้นนะคะ อันนี้ก็ผักอีกอย่างหนึ่งนะคะเนี่ย ไก่จำชื่อของฟินไม่ได้เนาะแต่มันก็เหมือนผักคะน้าบ้านเรานะคะ ไม่เหมือนเท่าไหร่แต่ว่าคล้ายๆนะคะใช้แทนกันได้อยู่เนาะ แกก็ปลูกใบกระปะอย่างนี้เนาะ นี่นะคะ อันนี้โตขึ้นมาแล้วนะคะผักสลัด อันนี้โตขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ นี่ค่ะ โอ้ใหญ่มากเลย <laughs> คะน้าฟินแลนด์ <laughs> ไก่ตั้งชื่อให้นะ โอ้ยเมื่อกี้ลืมถ่าย สวนมะเขือเทศแบบนี้เนาะให้เห็นหน้าเราด้วยเนาะ ไม่